พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เล่าเท้าความนิดนึงนิดนึง
ครับ
วันก่อนที่คุยกันถึงเรื่องบ้านที่ปูพื้น สีดำ
ครับ
ปูเป็นหินแกรนิต แกหิน แกนิแกนู่นแกนั่นอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ครับ
อ่ะก็ได้ ไม่ปูด้วยหินแกอะไรละกัน
ครับ
รอบนี้ ขอตกแต่งบ้านด้วยพื้น ผนัง และทุกๆสิ่ง ด้วยหินอ่อนแล้วกันดูดีดูหรูเอารูปให้ดูไม่ได้เอารูปให้ดูไม่ได้เพราะว่า
ด้วย โอ้โห สวย อ่ะ
เราเป็นบ้านคนรวยเหมือนกันทีนี้
ครับ
เข้าไปปุ๊บอลังมากเลยพื้น ผนัง
ทุกอย่าง
เฟอร์ เป็นหินอ่อนหมดเลย
อืม
ครับ
มันก็ดูหรูดีนะลุง
ครับ
สวย
ส่วนใหญ่หินอ่อนก็จะเป็นสีขาวรอบนี้ไม่ดำละ รอบก่อนๆดำๆทึบๆรอบนี้
ใช่
ก็ขาวแล้วไง
โทนสว่าง
เออโทนขาวแล้วไง หลักฮวงจุ้ยเป็นไงคะ
ค่ะเออ
ดี
ดีใช่ไหม
ดี
ดี
อืม
แต่ พอไปเลือกการใช้หินอ่อนเนี่ย
อ่าโทนขาวอะดี
ดี
โทนสว่างอะดี
แต่วัสดุเนื้อวัสดุที่ใช้
ใช่
มันแป๊บเลยเป็นหินอ่อนขัดมัน
อ่า ครับ มันจะเกิดปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือผิวที่มันวาว
ค่ะ
สะท้อน อย่างที่สองคือ ความที่เป็นหิน
อืม
ความที่เป็นหิน
ค่ะมันก็จะยังไงเย็นๆเหรอสบาย
มันก็จะเย็นเย็นพอเย็นเย็นปุ๊บภาวะความเป็นหินนี่มันจะสูง
ๆอ้าวสังงาน
ยิ่งคุณใช้แบบ
ทั้งบ้าน
ทั้งบ้าน
ปริมาณที่มาก
อืม
มันก็ทำให้เกิดภาวะหยินแบบทั่วทั้งบริเวณ
อ๋อ
มันก็กลายเป็นความเสียหายไป
แล้วก็ที่สำคัญคือหินอ่อนส่วนใหญ่
ครับ
เป็น วัสดุที่นำไปใช้
ใช่
ตกแต่งกับ
ใช่
สุสาน
สุสานเป็นหลัก
ครับ
งั้นตะโต
หรือแบบ หรือแบบเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะสุสานทั้งจีนทั้งคริสต์อะไรก็ใช้หินอ่อนเยอะ
เออเพราะอะไร
มันเย็น
มันจะเป็นไปได้ไหมที่เขามีความตั้งใจที่ว่าแบบ ล่างใช่ไหม จะได้เหมือนกับอยู่ในความไม่เน่าไม่ผุเน่าง่ายๆอย่างนี้ป่ะ
มันเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
อ๋อ ศพจะได้เย็นสบาย
เพราะขนาดเราไปแตะไปอะไรยังรู้สึก
เออ
สบายเลยนะ
เออมันเย็น
เออเออใช่เขาไม่ต้องใช้น้ำมัน
มันเหมือนมันซอฟแดด
ยิ่ง
soft อะไรได้ใช่ไหมนะ
คือมันมีความรู้สึกว่ามันก็เรียกว่าไม่ดูดความร้อนมาก
ครับ
อ่า
พอเป็นวัสดุที่ไม่ดูดความร้อนมากเวลาเข้าไปปูพื้นปูอะไรก็รู้สึกว่าเออมันไม่ร้อน
อืม
อืม
ก็เลยอยากจะใช้กันตรงนี้กันแต่ปรากฏว่าในทางฮวงจุ้ยถือว่าตรงเนี้ยมันดูดซับ
ค่ะ ความเป็นหยิน
ความเป็นหินสูง
อ่าแล้ว
ความเป็นหินนี่แหละเป็นหินเนี่ยมันก็เลย
อ่าฮะ
ไม่ค่อยนิยมใช้กันในทางฮวงจุ้ย
เหมาะสำหรับใช้กับหยินมากกว่า
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นใช้กับเหมือนกับศาสนสถานหรือสุสานมากกว่า
ใช่ สุสานมากกว่า
อ่า
ครับ
เหมือนลักษณะของถ้าเป็นชาวพุทธ การต้องใช้เจดีย์หรือการใช้รูปลักษณะของธาตุไฟ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัด
ครับ
เป็นเจดีย์เป็น
ครับ
หลังคาวัดเนี่ยแหละ
แหลมแหลมไว้สามเหลี่ยม
อ่าฮะเพราะฉะนั้นก็คือเราบางทีต้องอิงจากโครงสร้าง
ใช่
ของสิ่งเหล่านี้ว่าควรที่จะอยู่ในที่นั้นๆไม่ใช่เอามาตกแต่ง
ครับ
อาคารบ้านเรือนได้
ใช่
ใช่
มีอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
ปะภาคาร
ว้าว
นึกออกปะที่มันอยู่ตาม
ครับ ชายทะเล
ชายทะเลแล้วก็มีขึ้นไปเพื่อจะเป็นหอดู
ดูเรือ
ดูเรือดูลมดูคลื่นดูน้ำดูทะเลอะไรเนี่ยแหละ
ใช่
แล้วเราเห็นบางบ้านก็มีแบบว่า
ที่บ้านตัวเองเหรอ
เออ
โอ้โหสุดยอด
มาทำหอคอยไง
โอ
ทำเหมือนป้ระภาคารส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านคนมีกระตังอยู่ดีนั่นแหละ
เออเออ
เขาจะทำปะภาคาร
ไว้ดูเพื่อนบ้าน
ไว้ดูอะไรอ่ะเป็นตกแต่งมากกว่า
เออผมว่างั้นแหละ
เออแต่เขาก็ไม่ได้ทำสูงนะแต่ว่าจะทำเหมือนโดมอ่ะเป็นโดมเป็นโดมเหมือนกับเป็นอะไรคือเขาจะเอาไว้เวลาตกเย็นเขาก็ขึ้นไปบนโดมหรือบนประภา
ขอให้มีนิดนึง เออ มันกินข้าวเหรอเออไปดูนั่งชมวิวพระอาทิตย์ตก
เออ
เต้นรำนี่ไว้เต้นรำ
เออ
อะไรอย่างนี้
โอเค
เออ ได้ไหมอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นโครงสร้าง
คือจริงๆแล้วโครงสร้างตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นโครงสร้างสำหรับผู้อยู่อาศัย
เอ่อ อ๋อ เอออ่ะ
ไม่หรอกฮะ และบางประภาคารเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีคนอยู่ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อแบบ ให้แบบ มีโคมไฟ
อ๋อ เวลามองจากทะเล
เขาให้แบบมีฉายไฟอะไรเงี้ยให้เห็น
อ๋อใช่ใช่ใช่
เขาให้เห็นว่านี่ตรงนี้คือจะชายฝั่งแล้วนะใช่ไหม
มันไม่ได้ให้คนอยู่อาศัยไงนึกออกไหม
หรือว่ายังไง อ่า
เอาไว้ส่งสัญญาณ
อ่าว่าเอ้ยถ้าสมมุติเรือยักษ์เนี่ยเรือเดินสมุทรยักษ์
มองเห็น
เพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาลึกๆอ่ะเขาจะติดลมเพราะว่า
เออ
เออ
ดินจะติดดิน
อ๋อ
อ่าฉะนั้น
เขาก็จะกะระยะถูกแล้ว
เออว่าเฮ้ยมันเอ้ยเดี๋ยวมันใกล้ฝั่งแล้วฉันต้องออกอยู่ในระยะรักษาระยะให้มันเดินเรือไปไปอ่า
มันจะมีร่องน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เหมือนกับเป็นตัวบอกบ่งบอกสัญญาณว่าใกล้ถึงแผ่นดิน
เออ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นรูปลักษณ์ของอาคารประเภทนี้ไม่มีคนอยู่อาศัย
อ่า
ใช่ ถ้าจะอยู่ก็อยู่ข้างล่าง
โดยทั่วไปทุกประเทศนะทั่วโลกเลย
ครับ
เออ
อาคารชนิดนี้ไม่มีคนอยู่อาศัย
พ่อคว้าแมนอยู่นะ
อ่า เฮ้ย
<laughs> เพราะฉะนั้น <coughs> บ้านเราจะสร้างขึ้นมาแล้วให้คนที่ไปอยู่อาศัยเนี่ยมันถึงแบบมันขัดแย้ง
อ
เออ
นึกออืกไหมเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างสำหรับ
มโอเค
ไม่ได้มนุษย์จะอยู่อ่ะ
อืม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 
เออ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ควรมี
หรือไม่ก็อยู่แบบโดดเดี่ยวอ่ะ
ก็เนี่ย
ใช่
เออโดดเดี่ยว
พ่อ
ก็ส่วนใหญ่อยู่โดดเดี่ยวอยู่ตรง
มากเลย
เออ
โดดเดี่ยวไปเลย
เกาะกลางถูกปล่อย
เออ
ไม่มีใครสนใจ
เกาะอะไรเงี้ย
เออเออ
เออถูกปล่อยเกาะไปเลย
ประมาณนั้น
เออจริง
มันถึงไม่เป็นโครงสร้างที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองได้
ใช
อ่าอ่าอ่า
่
อืม
ฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงโครงสร้างเหล่านี้กัน
ต่อให้คุณชอบมากแค่ไหน
ครับ
แต่ถ้ามีอยู่แล้วนี่ไง เราพูด
โอ้โอ้โห
อีกแล้วไงคือไม่ใช่แบบว่าจะพูดแล้วแบบอย่าทำอย่าทำ
ทำไปแล้ว
นึกถึงคนที่เขาทำไปแล้วบ้าง มีแล้วบ้าง ยังไงล่ะคะ
เอาออกได้ไหม
ยังไงต่อ
เอาไปขายพวกร้านอาหาร <laughs> พวกซีฟู้ด
คือถ้าเกิด รื้อได้หรือ
เออเอาไปขายพวกร้านซีฟู้ดชายหาดนะ
คือในทางฮวงจุ้ยอะอะไรที่มันไม่ดีเราก็มักจะไม่ให้มันเห็นรูปลักษณ์ดีกว่า
ใช่
ไม่ใช่
สิ่งที่เรามาพูดกันเนี่ย
ถูก
คือมันไม่มีเงื่อนไขว่าอ้าว แล้วจะแก้เออ
แก้ไม่ได้เหรออะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกครับพี่
คืออย่างนี้บางอย่างบางเรื่องอ่ะ
เออ
จ้ะ
ทำได้
ใช่
แต่บางอย่างบางเรื่องที่เป็นโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ยมันยาก
มันใหญ่มันใหญ่
เออ
เออใช่ใช่
นึกออกไหม เหมือนอย่างคุณบอกว่าเปลี่ยนประตูได้ไหมเอาเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลย
เออ
เออ
หน้าต่าง
อ่า
เหล็กดัดประตูรั้ว
อ่า ค่ะ
เปลี่ยนได้โต๊ะอาหารห้องครัวเ
อ่า อืม
เออ
ตา
อันนี้มันได้
อ่าอ่า
มันเปลี่ยนได้ไงแต่พอเป็นโครงสร้างหลักอย่างเช่นบันไดอ่ะ
ค่ะ
เอ
เออ
อยาก
เปลี่ยนไม่ได้ละ
เสาค้ำหลังคาอย่างเงี้ย
คือ ใจ ใจคุณต้องถึงมากอ่ะ
เออต้องถึงจะเปลี่ยน
คือบางคนเปลี่ยนได้นะใจเขาถึงจริงเปลี่ยนบันไดเลยสลับข้างเลยได้หมดมีคนทำอยู่
ใช่ บันไดมันมีอยู่มีอยู่ มีคนทำ
อย่างประภาคารที่พี่โตบอกประภาคารเนี่ยมันไม่ใช่ขึ้นไป
เออ
คือมันเป็นมวลขึ้นไปอย่างนี้
ใช่
แล้วมันสูงหลาย
ฉะนั้นไอ้มวลเนี่ยไอ้ก้อนเนี่ย
20-30 เมตรอ่ะ
คุณใจถึงเปล่า
เขาต้องทุบทิ้ง
เออ
เออ
อ่ะ
คุณต้องเปลี่ยนโครงสร้างทั้งหมดอ่ะ
20-30 เมตร เออ
เออ
เพื่อตัดไอ้โครงสร้างนี้ออกไป
อ่า
ใช่
แล้วคุณก็ต้องมานั่งดูว่าพอเอานี่ออกไปโครงสร้างทั้งหมดมันแปรผันยังไงต่อ
เอาง่ายๆเหมือนอย่างที่เราไปตรวจบ้านประจำแถวหมูสีอ่ะที่มีแทงน้ำอ่ะ
ครับ
เอาบานนั้นเลย
เออ
นึกออกไหม
อ๋อนั่นก็ยังเอาออกไม่ได้
เออ อันนั้นออกไม่ได้
ยังเอาออกไม่ได้เลยแทงน้ำนี่แค่แทงน้ำนะเออ
เพราะว่าเป็นของคนอื่นเขา
ใช่
แต่แทงน้ำใช้ประโยชน์ได้ยังไม่แบบผิดมากนะ
เนี่ย เออ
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 แท้งน้ำก็ลักษณะคล้ายๆประภาคารเหมือนกัน
ใช่
เออ
แต่ว่าเอ้ยเราเวลาที่เรามองไกลๆดูเหมือนเล็กนะแต่พอเราเข้าไปใกล้ๆนี่โอ้โห
โหใหญ่มาก
คือพี่ลองนึกถึงเวลาที่มันสมมุตินะ
ใหญ่
เออ
อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรสมมุติถ้ามันล้มลงมา
อ่ะ
ถ้ามันล้มมา
ไม่รอด
มันแรงมากเลยนะ
อืม
มันมวลมันอาจารย์ถึงบอกว่าให้ควรอยู่ไกลที่ไกลมากๆหรือไม่มี
ใช่
ใช่
ดีกว่า
อืมนะ
ไม่มีดีกว่า
ก็ รับรู้ไว้ เข้าใจกันไว้แต่ถ้าสนใจว่าเอ๊ะแล้วจะทำยังไงกับมันถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมหรือชัยภูมิที่เป็นแบบนี้หรือมีแบบนี้ลองเชิญท่านอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ไปให้คำชี้แนะ
ใช่ใช่
แก้ไขกันก่อนดีกว่า
เพราะบางทีอาจารย์อาจจะมีวิธีที่ อาจจะเป็นวิธีร้อยแปดพันเก้าของแกใช่ใช่
วิธีที่ไม่เหมือนกันวิธีที่ไม่เหมือนแต่ละบ้าน
เพราะว่าอันนี้ถ้าเรามาถามทีมงานทีมงานก็จะบอกว่าไม่มีดีที่สุด
แบบนี้อืม
ไม่มีดีที่สุด
อืม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าอาจารย์จะมีวิธีอื่นที่อาจจะลดทอนลงไปได้ก็ได้ครับ
ค่ะ เออ อ่ะต่อมาค่ะลุงเห็นท่าน ทรงเสด็จมา
นี่เหรอครับ
นี่คือ
เอาไม่ใช่
นี่คือสิ่งที่ลุงกำลังจะนำมาเล่าสู่ต่อลูกศิษย์หรือเปล่าคะ
โอ้โหนี่ชื่ออะไรนะพี่
เล่าสู่ต่อลูกศิษย์
ท่านเจงขุย
อ่าผมชอบสับสนกับคุยโต
ท่านคุยโตจะองค์ใหญ่แล้วก็ถือเหยียบบนปลา
ถือผู้กัน
ท่าน
แล้วก็ถือผู้กัน
โอเค
แต่ท่านเจงขุยจะถือดาบ
โอ้ยะ
แล้วก็สยบไปที่มารตัวผอม
อ่า
อืม นี่
อ่า
ฟันตัวหักเลยนั่นน่ะ
ดีนะไม่บอด
อันนี้ก็เรียกว่าเทพปราบมาร
อ่า
ค่ะ
ท่านเจงคุยนะครับ
ค่ะ
พี่พูดเรื่องเดียวกันไหมเนี่ย
ผู้เป็นเทพปราบมารนี่แหละนี่
โอเค
อ่า
แหละนี่แหละ
โอเคโอเค
หาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อโอเค
อ่าฮะ
ตำแหน่งที่ควรตั้งวางนะฮะ
จ้ะ
ให้อยู่ใกล้ประตูหน้า เพื่อให้แน่ใจว่าสามารถเห็นภูตผีหรือสิ่งเลวร้ายที่จะผ่านเข้ามาในบ้าน ได้อย่างชัดเจน
อือหือ
หรืออาจจะวางไว้ใกล้กับบันได ขึ้นชั้นบน
อืม
อืม
เพื่อให้ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้สิ่งเลวร้ายเนี่ย ล่วงล้ำขึ้นสู่ชั้นบน เนี่ย ประมาณนี้
อืม
ซึ่งตำแหน่งที่ท่านมีวางเนี่ยก็คือเรามีระบุไว้ในทางฮวงจุ้ยว่าตำแหน่งที่ท่านควรวางมากสุดคือตำแหน่งถ้ากำหนดทิศนะถ้ากำหนดทิศ
ค่ะ
คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ตก
ตกเฉียง
โอ้
ใต้
ใต้ SW เหรอโอ
SW
SW
เค
ค่ะค่ะ
เพราะว่า SWNE มันเป็น
ทางผีผ่าน
ทางของจิตวิญญาณ
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องมี ซึ่ง SW ก็พอดีเลยมันตรงกับประตูหน้าเวลาเราทำพวกบ้านดาวเหินสวรรค์เนี่ยนึกออกไหม
ค่ะ
ดาวเหินสวรรค์
เออเฮะ
ก็อันนี้ก็ตั้งไว้ในทิศ SW ได้รับหน้าได้
รับหน้าไปเลยไม่ต้องเข้ามาอ่าฮะ
หันหาประตูเลย
อืม
หันหาประตูเลย
หันหาประตู
ค่ะ
โอเค
อ่าก็เป็น
อันนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งที่ในทางฮวงจุ้ยถือว่าการมีเทพปราบมารเนี่ยจะทำให้ท่าน สามารถ
อืม
อยู่อย่างสงบร่มเย็นได้
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปกังวลว่าจะมีสิ่งอะไรนะที่เราไม่รู้เนี่ย
อืมอืม
ไม่สามารถสัมผัสด้วยสายตาได้เนี่ยผ่านเข้ามาในบ้านเราได้
ครับ
ค่ะ
เพราะสิ่งพวกนี้บางครั้ง ผู้ที่เป็นพ่อแม่สัมผัสไม่ได้แต่เด็กเล็กๆสัมผัสได้
innocent ไง
มองไม่เห็นด้วยตาแต่
คือบางบ้านเนี่ย
รับรู้
ทำไมเด็กถึงร้องไห้กระจองงองแงเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะนึกออกไหม
อ่าอ่า
ครับ
หรือบางทีพ่อแม่บอกลูกคุยกับใครอ่ะ
ค่ะ
ลูกเล่นกับใครก็ไม่รู้
เล่นกับใครไม่รู้พูดกับใครก็ไม่รู้
เล่นทุกวันเลย
อันนี้มีจริงไงที่เขา
แม่
อ่า
เล่าให้เราฟัง
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นเรื่องของศาสตร์
อืม อื
นะ
ครับ
ม
ในเส้นทางของทิศทางในทางฮวงจุ้ยที่มีกำหนดมาแล้วเป็นพันๆปี
ครับ
ค่ะ
เราก็ตั้งองค์เทพท่านเจียงคุยไว้
ครับ
อืม
นะเพื่อปกป้องคุ้มครองลูกหลานเราไว้
อ่า
ค่ะ
เพื่อความสบายใจ
ครับ
อืม
ครับ
มีได้ทุกบ้าน
มีได้ทุกบ้านมีได้ทุกบ้าน
ใช่
เออ
คืออย่างที่บอกถ้าเกิดบ้านท่านไม่ทราบทิศ
ค่ะ
ท่านก็วางไว้ใกล้ๆหน้าประตูหันหา
เออ
หันหาประตู
ไป ไปนอกประตูเลย
หรือวางไว้ใกล้บริเวณที่แบบทางขึ้นบันได
อ่า
อ๋อ
ปกป้องห้ามขึ้นห้องนอนเรา
โอเค
อ่าอ่าอ่า
ปกป้องไว้ก่อน
ก็คือเหมือนป้องกันใครที่จะมาทำลายเรา
ค่ะ
ใช่
ใช่
อ่า
อย่างเช่นอะไรนะลมเพลมพัดอะไร
อืม
ครับครับ
พวกนี้ นะที่เราจะไม่รู้
ครับ
นะเพราะว่าบางทีวันดีคืนดีเราไม่รู้หรอก
ใช่
ค่ะ
บางที
ดวงเราตกอะนะ
บาง ใช่
อืม
อย่างที่คุณแตงบอกบางทีช่วงดวงเราตกเนี่ยบางที บางอย่างก็ผ่านเข้ามาโดยที่เราก็ไม่ทราบว่ามาจากไหน
ค่ะ
ใช่
ครับ
อ่า ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ห้องเคล็ดนะทีนี้ช่วงปีใหม่เนี่ยวันนี้วันที่27แล้ว
ห้องเคล็ดห้องเคล็ด
ครับ
ห้องเคล็ดเนี่ยหยุดหรือไม่ยังไงลองทักเข้าไปที่เพจ
โทรเข้าไปโทรเข้าไป
เพจ
ไปก่อน
ห้องเคล็ดอาจารย์หมาละกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยวันนี้เรื่องของวันไหว้ครู
มี
ครับ
นับถอยหลังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
27แล้ว
อีก4 วัน
ตุ๊ด อ่า
ทำไมนับถอยหลังต้องตุ๊ดตุ๊ดด้วยอ่ะ
เอาเสียงอื่นก็ได้
เสียงอื่น
ตีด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 
โอเค เหลืออีกไม่กี่วัน
เพื่ออะไร
เอาอีกไหม มีอีกมีอีก
เออ
วันที่27ต้องเป็นอะไรนะ
ตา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 
อ่า
โอเค
อ่ะ
ก็คือ วันที่31ธันวาคม2566ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะลงทะเบียนไหว้ครูแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านรีบติดต่อเข้ามาที่ LINE ID นะครับ
ค่ะ
NAT 167895
ครับ
อืม
เพื่อเราจะไปพบกันเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์
ค่ะ
ในการที่ท่านได้ให้วิชาเราให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือเรามาตลอดทั้งปีที่ผ่านมา
อืม
นะครับท่านอาจารย์เป็นผู้ ไปทำพิธีให้พวกเราทุกคน ทั้ง2วัน
ครับ
ทั้งวันที่พุธที่14กุมภาพันธ์และวันศุกร์ที่16กุมภาพันธ์
ค่ะ
ครับ
ในวันที่14ถ้าใครเจอตาโตนะคะตาโตจะติดสติกเกอร์รูปหัวใจให้ตอนเด็กๆจำได้ว่าอะไร
ที่บ้านภูเขา
อ่า
อยู่ในโรงเรียน
วันวาเลนไทน์
มีป่ะวาเลนไทน์
โอเค
ติด
นี่คุณต้องซื้อประมาณสัก
เป็นพันไม่เป็นไร
เป็นพันนะ
เพื่อแสดงความรักต่อลูกศิษย์ศิษย์พี่ศิษย์
คุณ
แล้ว
น้องด้วยกัน
โอเค
ถ้าเกิดลูกศิษย์ก็บอกแสดงความรักกับพี่บ้างได้ไหม
ทุกคน ได้
อ่าโอเค
เอามาดิ
เอามาเลยติดเลยนะ
เออ
ติด
ทั้งตัว
แปะ
เลย
เลยนะ
หน้าผากไป
ไปแลกหัวใจกันค่ะค่ะแล้วก็พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
เออ ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
เที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะ
ับ